สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาจ้าเอกับเพื่อนๆอีกแล้วโอ้โหเนี่ยเสียดายฮะทำหักเมื่อกี้นี้ อันนี้คือหม้อ หม้อ หม้อจินดาเพื่อนๆป้าอ้อยทำหักนะ นี่ดูการสิดูใบย้นขนาดนี้แล้วใครที่เคยเอฟหม้อจินดาป้าอ้อยไปเนาะเนี่ยใบใหญ่ วันนี้เราก็จะมีบอซี่มาแบ่งปันแล้ววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรดาลิง พอดีมีคนถามป้าอ้อยมาว่าป้าอ้อยบ้านป้าอ้อยมีลิงกี่ตัวเอ้ยไม่ใช่มีหนุมานกี่ย่าง ป้าอ้อยก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยถามวันนี้ก็เลยไปรวบรวมมาที่มีอยู่ <laughs> ในสวนอ๋อแล้วเสือกเสือกขอโทษตกปากไปชนเนี่ยหม้อจินดาหักเลย อือหือ มันยิ่งมีใบหน่อยอยู่มีซ้ำใบเพื่อนเลยเลือดซ่องใบเลยส้มรูปเนี่ยไม่เอี่ยมเสียดาย หม้อจินดานะจ๊ะตอนแรกๆข้าวๆนะมาค่ายแต่ก็มีคนเอฟป้าอ้อยแหละแรกๆก็ค่ายอืดพอนะเขาค่ายดีเนี่ยแก้แล้วจะเป็นอย่างนี้นะ หัวยุบหัวโพ่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะมันทำไมหน้าเปลี่ยนไปไม่รู้เนาะเพื่อนๆเอาที่นั้นเนี่ยใบหน้านี่กระดูกจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ซีดเรื่องเรื่องอ่อนๆ กัดซี่ชมพูอย่างนี้นี่คือหม้อจินดา ต้นอยู่นู้น ต้นแม่พันธุ์ว่าจะเอามาขยายพันธุ์จ้ะนั่นแหละทำใบหักมาเริ่มจากต้นที่หนึ่งก้อนเลยเพื่อนๆจ้าอุ๊ยอันนี้มีหน่อแล้ว นี่เลี้ยงไว้ให้มันมีหน่อเพื่อนๆมันห้ายากค่ายมดแหละค่ายกินมดแหละ ป้าจอมือนี้ก็ค่ายไปหักด้านเลือดต้นเดียวเลยเนี่ย โดเดมีหน่อแหละเพื่อนๆเดี๋ยวผูกก่อน เดี๋ยวมันสีล้ม ค่ายกินมดนะจ๊ะ ห้ามป้าอ้อยป้าอ้อยมีมีหนุมานกี้กี้ย่างอืมป้าอ้อยก็เออไม่รู้ เมื่อคืนก็เลยลองนับคร่าวๆพอเช้าก็มาเดินห้าหรืออาจจะผิดพลาดตรงไหนนะเดี๋ยวมาให้ดูต้นที่หนึ่งก้อนเพื่อน หนุมานเผาลงกาเนี่ยข้องป้าอ้อยจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยยุบแล้วไม่โพ่เลี้ยงยากที่ป้าอ้อยบอกว่าซื้อตามมา เผาลงกาแท้นะจ๊ะที่ไม่ใช่เอาท้าจีนมา ค่ายเป็นเผาลงกาอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะเนี่ยมันจะเนี่ยมันจะเป็นสีแดงที่นั้นมันมีจุดพ้าข้าวอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวรอให้มันโพ่ก่อนเนี่ยเพิ่งจะโพ่นี่ฟางไปครึ่งปีแล้วมั้ง <laughs> ป้าอ้อยก็ไปห้าวอ่ะป้าอ้อยว่ามีมีอยู่ไอ้หืมก็เลยเนี่ยได้มา เนี่ยเผาลงกาเดี๋ยวเอาออกมาไว้สักสามวันแล้วค่อยไปอบใหม่อันนั้นคือต้นที่หนึ่งนะจ๊ะคือหนุมานเผาลงกาได้มาในนามนั้นเนาะ อันนี้ต้นที่สอง ก็ได้มาในนามหนุมานฮักด้านเพื่อนๆฮักด้านก็จะเป็นอย่างนี้แหละบางทีกัดก็เป็นใบซี่ชมพูก้อนจะพอแก้จัดนะใบเขาจะเป็นซี่ข้าวทั้งใบเลยกระดูกเคี้ยว จะไม่มีซี่อะไรปนเลยจ้ะเมื่อต้นที่ป้าอ้อยป้าจอยเพื่อนๆดูเมื่อวานนะเนาะใบนั้นๆเข้าก็ยังเป็นซี่ชมพูอยู่ มีซี่ชมพูติดอยู่บางพอแก้แล้วเข้าก็จะเป็น ซี่ข้าวทั้งหมด พอกัดเป็นซี่ข้าวแล้วก็จะซี่ข้าวตลอดเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าประมาณนั้นเนี่ยคือบอนกัดซี่ซึ่งแบบกว่าจะได้ชมความสวยก็คือนานเพื่อนๆบอกได้เลยว่านานนี่คือหนุมานหักด้านเนาะต้นที่สอง เดี๋ยวไว้ตรงนี้ เมื่อวานเปรียบเทียบบอนซี่ให้ดู อุ้ยนี่อีกต้นหนึ่งหนุมานท่านมาเจอพอดี <laughs> ท่านมาเห็นพอดีเมื่อวานให้เปรียบเทียบบอนซี่กัดซี่ให้เพื่อนๆดูพอดีเนาะเออก็มีเพื่อนๆเข้ามาถามมีต้นเล็กแบ่งปันไหมป้าอ้อยอยากได้อยากอยากได้อะไรไม่มีแต่ก็ไปคัดมาให้ก็คือเป็นยักษ์ง่ายๆเมื่อจะมีกุเปรันนะวันนี้ ใครอยากได้ก็รอดูแบบกัดซี่แล้วป้าอ้อยมามาค่ายล็อกต้นตะมุตะมีค่ายกับค่ายใส่แม่พันธุ์จ้ะ ขนยังป้าอ้อยต้องค่ายใส่แม่พันธุ์เท่านั้น <laughs> ใส่ตั้งแม่เท่านั้นเพื่อนๆมากิ้งฮักด้านนะจ๊ะอันนี้ อันนี้ได้มาในนามหนุมานซืบมาคะเพื่อนๆซืบมันคะนั่นแหละสักอย่างนะซืบมันคาเออพูดผิด นี่นะจ๊ะลักษณะเขาก็จะเป็นใบปลายแบบนี้นี่เนาะ อันนี้มีต้นเดียว ยังไม่ได้แบ่งปันจ้ะกำลังเนี่ยกำลังเลี้ยงเลี้ยงเขาอยู่จะเลี้ยงมานั่นแหละครึ่งปีค่อนปีจะปีนึงแล้ว ยังนั่นแหละใบมันไม่ยุบก็เลยยังไม่ทำอะไรเข้าเนาะเพื่อนๆเนาะหักด้านมีนอแต่อันนี้นอยังไม่ขึ้นนะจ๊ะแทงตลอด ต้นที่สามแล้วเนาะหนุมาน ต่อไปต้นที่สี่อันนี้ก็คือหนุมานเข้าเฝ้าเข้าเฝ้าก็จะประมาณซี่ชมพูแบบเนี้ยจ้ะเนี่ยซึ่งป้าอ้อยก็เคยมาแบ่งปันเพื่อนๆแล้วเนาะ แต่ก็ไม่มีใครเอฟจะไม่มีหูใต้ใบมีสะพานนะ มีสะพานนะเออเขาจะมีสะพานจะเป็นใบซี่ชมพูจ้ะแล้วแต่ว่าแดดแดดเท่าไหนลมเท่าไหนน้ำแบบไหนนะเพื่อนๆมันจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละที่อันนี้คือหนุมานเข้าเฝ้าของป้าอ้อยเนาะ อันนี้คือเข้าเฝ้าฟอร์มกออ่ะวาง ต่อไป ต้นนี้ต้นนี้ก็เออนี่แหละ <laughs> มันสงอสง ชมพูพานคลองเมืองมันเป็นหนุมานเปล่า <laughs> ป้าอ้อย ยุดตามหลังมาเกียนยกมาด้วยเพื่อนๆเนี่ยส่งใบเรียวๆป้าอ้อยก็เอออันนี้ใบใหญ่นี่แก้แหละเพื่อนๆนี่แม่อันนี้ลูกจ้ะ นี่เมื่อเข้าจะยุบเพราะเขาแตกลูกขึ้นมาเดี๋ยวป้าอ้อยค่อยดูหัวยังไม่ได้ดูเนาะอันนี้ก็คือชมพูพานคลองเมืองจ้ะนี่นะจ๊ะ ต้นต่อไป ต้นต่อไปก็คืออันนี้คือหนุมานเชิญธงเพื่อนๆเชิญธงที่เลือดจากเพื่อนๆเอฟมาแหละเลือดต้นเดียวนี้แหละเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลี้ยงไว้แต่ยังไม่กัดซี่แดงเนาะอยู่ในร่มใบเขาก็เลยเคี่ยวเยอะเอาอีเงาะ อยู่ใต้ต้นนั้นแล้วเนี่ยนกมามากินเงาะมันมี เขาจะมีสะพานนะจ๊ะหนุมานเชิญธงอันนี้คือเชิญธงนะจ๊ะพอแก้แล้วเขาจะกัดเป็นใบซี่แดงนะซี่แดงตรงนี้ซี่แดงเริ่มมาแล้วจ้ะซี่แดงเริ่มมาแล้วนี่คือหนุมานคลองเมืองเพื่อนๆเอ้ยไม่ใช่หนุมานเชิญธง ต่อไป อันนี้หนุมาน ออกศึก อันนี้คือหนุมานออกศึกนะจ๊ะเพื่อนๆจ้านี่ออกศึกเนาะ อันนี้หนุมานออกศึกป้าอ้อยก็เอฟมาเนี่ยแหละตามตลาดเนี่ยแหละมีหุ้นนิดนิดนึงกระติ้วริ้วกระติ้วริ้ว และอันนี้คือออกศึกของป้าอ้อยดั้งเดิมเพื่อนๆ ออกศึกของป้าอ้อยเองที่เลี้ยงมาแต่ดั้งเดิมเข้าบอกว่าก็คือออกศึกโบราณที่ป้าอ้อยซื้อมาจากบ้านตาแหละแบ่งปันเข้ามาต้นละสามร้อยห้าสิบสามร้อยแปดสิบเนี่ยจำไม่ได้แหละ เนี่ยคือออกศึกดั้งเดิมของป้าอ้อยเนาะนี่มีลูกน้อยขึ้นละหนึ่งต้นแล้วก็ได้ป้าจอมแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆไปด้วยนะก็เก็บไว้เนี่ยหนึ่งต้นแล้วนี้มีลูกแหละจ้ะเพื่อนๆจ้านี่คือออกศึกออกศึก มันจะผิดกันเนาะของป้าอ้อยจะออกแดงกว่าอันนี้คือออกศึกน้ำไหมอันนี้ออกศึกโบราณเพื่อนๆมีซ่อง ซ่องย่างให้เราศึกษาเพราะฉะนั้นเพื่อนๆได้มาในนามไหนอ่ะแล้วคนโดยมากเอามาเขาก็จะผ้าจะบอนซี่พอผ้านะมันไม่นิ่งหรอกเพื่อนๆมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะเพราะฉะนั้นได้มาในนามไหนก็นามนั้นนั่นแหละ แล้วเราก็ค่อยเปรียบเทียบเอามันไม่ใช่อันนั้นอันนี้ก็คือคลองเมืองคือต้นที่ป้าอ้อยค่ายเมื่อวานอันนี้คือหนุมานคลองเมืองเพื่อนๆจะเป็นซี่ชมพูไส้แจ้วแววแบบนี้เลยนะจ๊ะหนุมานคลองเมือง ต่อไป อันนี้ก็คือจะเป็นหนุมานจองถนนเพื่อนๆจองถนนนี้จะเป็นบอนหนุมานที่เลี้ยงง่ายมากแต่ก่อเก่ง ถ้าหมอขี้เล่ไม่ขี้เล่นะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยว่าเขาสวยดีออกหนุมานจองถนนเนี่ยเพื่อนๆเนาะ มันไม่ขี้เล่นะจ๊ะมันสวยนี่จองถนน ต่อไป ต่อไปอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวที่ห้ายักษ์ข้าวป้าอ้อยมีต้นเล็กอยู่นะกำลังแล้วก็โตช้าอันนี้คือหนุมานทวายแว่นจ้ะเพื่อนๆจ้า ทวายแว่นเนาะทวายแว่นต้นนี้แบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆหนุมานทวายแว่นเข้าจะเป็นรูปร่างแบบนี้ได้มาในนามนี้เนาะป้าอ้อยมีต้นเล็กอยู่เมื่อวานก็ยังมีแบ่งปันเลยกระทั่งเล็กเพื่อนๆนั่นแหละทวายแว่น ซึ่งมันก็จะเป็นรูปร่างแบบปกติธรรมดาอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าเห็นไม่ป้ายไม่อะไรอย่างงี้ทวายแว่นทำยาก ไม่ค่อยคืนอือ แล้วต่อไปอันนี้ก็คือหนุมานขัดสมาธิเพื่อนๆมันมีขัดสมาธิจะออกเป็นสีแดงมีต้นนึง แต่อันนี้มันน่าจะแพงเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็มี อยู่ข้างในเพื่อนๆป้าอ้อยต้องหรือไล่กระทั่งก็จะเอาออกมาก็เลยไม่ได้เอาออกเอานี้มาให้ดูเนี่ยเขาก็จะเป็นลายแบบนี้ก้อนขัดสมาธิ พอโตขึ้นเข้าจะลายชัดจะมีสีแดงสีชมพูชัดซึ่งคลิปแรกๆของป้าอ้อยนะมีเพื่อนๆ ที่ใครๆก็บอกว่าสวยต้นนั้นนะจะขัดสมาธิ ตอนนี้มันยุบนู่นน่ะมันโผล่มาแล้วแต่อยู่ตรงไหนเห็นแวบๆอยู่ห้าไม่เจอพอเดินห้าห้าไม่เจอ อันนี้ก็คือทั่วไปเลยพื้นเพลเราเลยอมพระผ่าจะเพื่อนๆจ้าอมพระผ่ามีหู้ใต้ใบเอกลักษณ์ ใครจะมาบอกว่าหนุมานมีหู้ใต้ใบทุกต้นไม่จริงนะจ๊ะป้าอ้อยดูแล้วมีเป็นบางต้นจะมีอมพระพา มีอะไรอีกวะลืมแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ได้ว่ามีทุกต้นนะจ๊ะหนุมานเนี่ยมีมีแค่เป็นบางต้นอมพระพาเนี่ยยังไงมีแน่นอนเข้าเฝ้านี่ไม่เคยเห็นว่ามีนะ จองถนนก็ไม่มีเนี่ยเพื่อนๆต้องคอยดูสืบมาคานนั้นมีเป้าไม่มั่นใจยังไม่ได้แวกแต่นี่คืออมพระพาเลยจ้ะซึ่งมีกันทั่วไปนี่เนาะคือหนุมานอมพระพา นี่เขาจะมีสะพานนะอันนี้คือเป็นต้นไส้บัวจะใช้ใบใช้ห้องข้าวกินได้เลยนี่เนาะเอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็มานี่เอาไว้ที่เขาเลยนะนู่น อันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวมาเล่าเกี่ยวกับหนุมานบอนซี่หนุมานของเรามีกี่ตัวเพื่อนๆก็สะสม สะสมไว้เถอะสะสมไว้เลี้ยงไว้เพื่อนๆเอาไว้ดู ใครจะมาว่าไอ้นู้นไอ้นี้ไอ้นั้นเราเหมือนคนรักบอนซี่เพื่อนๆเราเห็นเราก็เอฟป้าอ้อยขนาดมีเยอะถึงจะเป็นแม่ค้าไม่ใช่เอฟมาทำการค้านะเพื่อนๆเอฟตัวที่ตัวเองไม่มีนะเพื่อนๆจ้า <laughs> ก็เอฟมาเลื้อยก็เลี้ยงมาเลื้อยก็ใจมันรักจะไอ้ที่เลือเราก็ค่ายไอ้ที่ไม่มีก็ห่วงนะเป็นบางต้นไม่ใช่ว่าเป็นแม่ค้าค่ายทุกต้นเพื่อนๆจ้ามาเรามาค่ายบอนซี่จะพูดเยอะ ต้นที่หนึ่ง ต้นนี้มีนามว่าเรือนล่วงเพื่อนๆจ้าเรือนล่วง เออ ร้อนเรือนล่วงมีลูกน้อยซ่องต้น มีลูกน้อยซ่องต้นมีแม่หนึ่งต้นนี่ เห็นลูกน้อยอย่างอันนี้ต้นที่หนึ่งอันนี้ต้นที่สองนี่ไม่ต้องพูดนะว่าเบบี้อ่ะ ใส่แม่พันธุ์จะเรือนล่วงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาท เรือนล่วงสองร้อยบาท ก็เลี้ยงหนึ่งปีแหละว่าจะได้รู้ขนาดนี้เพื่อนๆมันไม่ได้เลี้ยงง่ายๆหรอกเนาะบอนซี่ อ้าวสองร้อยบาทเพื่อนๆนั่นแหละตั้งซ้วยเลย อันนี้มีนามว่าไก่ทอง ไก่ทองนะจ๊ะไก่ทองจะรูปร่างแบบนี้ซี่จะซีๆอย่างนี้นะนี่ตอนเด็กนะพอแก้ไปเดี๋ยวเขาก็จะกัดซี่แดงเองนะจ๊ะเพื่อนๆพอป้าอ้อยก็มีเอ๊ะ ผ้าชิงไว้วันนั้นมันเอามาทำหรือยังวะ ไก่ทองอันนี้มีกี่ต้นเนี่ย มีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้ะเพื่อนๆจ้า ไก่ทองซ่องร้อยบาท ที่มีไก่ทองมีชาละวันนะนะเพื่อนๆซ่องร้อยจ้ะ มีซ่องต้นเพื่อนๆนี่ไก่ทองซ่องร้อยบาทเอ้าก็ยังพอห้ายากอยู่นะก็ห้ายังไม่ง่ายนะจ๊ะเขาจะมีเม็ดผ้าซี่ข้าวๆอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีลายซี่แดงไก่ทอง ต่อไป ต้นนี้มีนามว่านายมั่นปืนยาวจ้ะเพื่อนๆจ้าเห็นท่ามกันจังเลยนายมั่นปืนยาวต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์ กัดซี่สวยขนาดนี้เพื่อนๆป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาท <coughs> นายมั่นปืนยาว ซ่องร้อยห้าสิบนะจ๊ะ นี่ ใครอยากได้เพื่อนๆซ่องร้อยห้าสิบบาทในมันปืนยาวทักป้าอ้อยมาได้เลยเป็นไม้นี่นะจ๊ะ ไม้มีหัวแล้วถ้าไม่มีหัวไม่กัดซี่แบบนี้นะเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงต่อได้เลย ในมันปืนยาว <coughs> อันนี้เท้าพันตาจ้ะเพื่อนๆจ้าเท้าพันตาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆเท้าพันตานี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ใครจะรับก็ ทักห้าป้าอ้อยได้ เท้าพันตาใส่ตั้งแม่และแม่พันธุ์เพื่อนๆบอนซี่ของป้าอ้อยใส่ตั้งแม่และแม่พันธุ์ เดี๋ยว เอาอืมเอาเงินขึ้นก็เอาหัวมันทิ่มลงนี่ร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆถ้าแก้แล้วมันจะช่วยงิกใบที่ป้าอ้อยเอามาให้ดูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะพอดีมีท่านพระครูเอฟไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มีนาวัดสุโขทัยเพื่อนๆสุโขทัย มีซ่องต้นนะจ๊ะมีซ่องต้นเนี่ยแล้วก็เป็นสายแบบมีหัวแล้วนี่เขากัดซี่มาแล้วเนาะเห็นปะจ๊ะ สุโขทัยซ่องต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ้า ซ่องร้อยยี่สิบสุโขทัย ซ่องร้อยยี่สิบนะจ๊ะ สุโขทัยนี่ซ่องร้อยยี่สิบเพื่อนๆ ต่อไปอันนี้อืมซ่าวาลินเพื่อนๆซ่าวาลินมีหนึ่งต้นแล้วก็มีลูกน้อยหนึ่ง ซ่าวาลินต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทจะซ่าวาลิน ซ่องร้อยบาท มีแม่หนึ่งมีลูกหนึ่งซ่องร้อยบาทจะ ซ่าวาลินซ่องร้อย นี่เพื่อนๆจ้าวันนี้ป้าอ้อยไม่ได้ส่งนะพรุ่งนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะส่งข้องแพ็คข้องส่งข้องก็อาจจะได้อีกหนึ่งชุดถ้าไม่ทันยังไงวันจันทร์ป้าอ้อยส่งซ้ำอีกหนึ่งชุดจะไม่ต้องห่วงตอนนี้รอรับได้เลย อ่าตัวรูดๆพร้อมตัวซีนพร้อม คนพร้อมลังก็พร้อมเพื่อนๆห้าตุนมาแล้ว อันนี้อินทรชิตเพื่อนๆอินทรชิตหน้าทองนะจ๊ะต้นนี้อินทรชิตหน้าทองต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆอินทรชิตหน้าทองเริ่มกัดด่างขึ้นมาแล้วนะจ๊ะนี่เนาะให้ดูนะ นี่เห็นปะจ๊ะกัดลายกัดด่างมาแล้วป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาท อินทรชิตหน้าทอง ต่อไป อันนี้คือพญาพันวัง เอ๊ะพันวัง อ๋อ นึกว่าไม่มีจะเก็บอีกเพื่อนๆชอบพญาพันวังต้นนี้จะใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆพันวังต้นนี้ <coughs> ถ้าใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทเพื่อนๆพันวังต้นนี้เนาะสองร้อยบาทจ้าใส่แม่พันธุ์นะ ใส่แม่พันธุ์สองร้อยบาท พันวังกัดซี่แดงสดสวยแล้วจ้ะ สองร้อย ต่อไปอันนี้ซี่เบญจรงค์จ้าโอ้โหนี่หัวใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูลากสะกอนกัดซี่ขนาดนี้แล้วซี่เบญจรงค์ต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซี่เบญจรงค์ไทยแท้นะเพื่อนๆจ้า ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยร้อยหกสิบบาทจ้ะ เพื่อนๆซี่เบญจรงค์ร้อยหกสิบบาท ซี่เบญจรงค์ เช็ดป้ายกันป้ายเปื้อนดิน ร้อยหกสิบบาทจ้ะ ซี่เบญจรงค์เนาะ ซี่เบญจรงค์ไทยแท้ ต่อไป ต้นนี้มีนามว่า คุ้มทองใช่ไหม ใช่เพื่อนๆคุ้มทองต้นนี้โอ้โหจะบอกว่าหัวใหญ่มากเพื่อนๆจ้า คุ้มทองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบ เพราะมันเป็นไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะนี่ดูต้นซะก่อนเพื่อนๆดูต้นเพื่อนๆไปสามารถขยายพันธุ์ได้เลยจ้ะคุ้มทอง อันนี้ข้อที่สองร้อยห้าสิบเนาะ มันไม่ได้เล็กนะ คือการมันใหญ่เท้าอมผาผ่าป้าอ้อยมากิ้งแล้วใบก็เกือบเท้าแล้วจ้ะอันนี้คุ้มทองสองร้อยห้าสิบจ้ะ อึ๊บ ต่อไป อันนี้นางกิรินีเทวียุตับนางสงกรานต์โหอันนี้ก็ไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มจ้ะเพื่อนๆจ้าบิ๊กเบิ้มมีซ่องต้นมีหัวแล้วนะจ๊ะอยู่ในกระถางอันนี้นางกิรินีซ่องต้นนี่ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบเนาะเพื่อนๆเพราะว่าเข้าเป็นไม้ไซส์ใหญ่มีหัวแล้วจ้ะ เริ่มกัดซี่แล้ว ซ่องร้อยห้าสิบบาท มันมีซ่องต้นนะจ๊ะซ่องร้อยห้าสิบ นี่ให้มาจากเพื่อนๆจ้านี่ป้าอ้อยรวบให้ดูต้นแข็งแรงกิ่งก้านสดใสสวยนี่นี่นะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบบาท อึ๊บ ต่อไป <laughs> อันนี้ไก่ ไก่เหล่านี้แหละเพื่อนๆจ้าไก่ราชาวดี ไม้ยุบโพหัวนะมีซ้ำซี่ต้นนี้มีนอเล็กนอน้อยเริ่มเกิดเริ่มออกนี่ไก่ราชาวดีกอนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ้าอ่ะมีห้าต้นนะมีต้นเล็กมาซ่องต้นใหญ่ซ้ำ บอนซี่พึ่งยุบใกล้ราชาวดีร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ไม่ใช่ราชาสวรรค์นะจ๊ะอันนี้ราชาวดีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟอร์มกอเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงอีกครึ่งปีแหละอีกปีนึงแหละเพื่อนๆเดี๋ยวมันก็กัดซี่สวย <laughs> ปล่อยเลี้ยงแล้ว ซี่สวยๆค่ายกินหมดแล้วเพื่อนๆอุ๊ย ป๊าดอันนี้มีนามว่าพรมหรือซี่จ้ะเพื่อนๆจ้า พรมหรือซี่ต้นใหญ่ใบแข็งแรงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทไซแม่พันธุ์นะจ๊ะพรมหรือซี่ไซแม่พันธุ์เนาะ ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทต้นใหญ่ไซแม่นะจ๊ะ พรมหรือซี่ สองร้อยบาทจ้ะหนึ่งต้น มีหัวสามารถทำจำนวนได้เลยเพื่อนๆถ้าไม่ทำจำนวนก็ไปตั้งขวดให้มันสวยอยู่นั่นแหละ ยิ่งแก่ยิ่งสวยเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าพี่เสื้อสมุทรเพื่อนๆพี่เสื้อสมุทรมีซ่องต้นจ้ะเพื่อนๆจ้ามีซ่องต้นพี่เสื้อสมุทรใครจะรับพี่เสื้อสมุทร กอนี้ซ่องต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาทจ้ะพี่เสื้อสมุทร ห้องป้าอ้อยยุบเลือกใบเดียวว่าจะ เอามาไอ้นี้ขยายพันธุ์อย่างเลย สองร้อยยี่สิบนะจ๊ะมีซ่องต้น นี่พี่เสือสมุทรเห็นไหม ก็นั่นแหละ หมดแล้วนะพี่เสือสมุทรไม่มีเลือกกระถางเดียวกระถางใหญ่นั่นนะจ๊ะ โอ้โหอันนี้นะจะบอกว่าสวยมาก ให้จริงบอกว่าไม่ยากค่ายเลยพี่พี่โอ้โห ลูกไม้ เนี่ยลูกไม้เพื่อนๆไม่ได้มีหูใต้อุ้ยมีอุ้ยมีหูใต้ใบต้องใส่เป็นลูกอมพระผ่าแน่ๆเลย แต่ส่งใบไม่ใช่แต่กัดซี่เมื่อนี้เพื่อนๆดูหู แล้วเนี่ยดูใบสิเพื่อนๆหูใบยาวสวยก้านซี่ชมพูนะจ๊ะเอ้าซี่ชมพูมั้งซี่เขี้ยวมั้งซี่ไส้บัวมั้งเอาแล้วแต่เพื่อนๆ <laughs> เนี่ยอันนี้คือลูกไม้นะเพื่อนๆลูกไม้ต้นนี้ใครจะรับ เอาไว้ไหมอะ เฮ้ยสวยจริงเว้ยมีหูด้วยอะเพิ่งสังเกต หูใหญ่เบลอประเทศ ต้นนี้ปอกอ้อยข้อสองร้อยยี่สิบค่ายก้อนไม่มีใครเอาเดี๋ยวเลี้ยงเองไม่ยากเพื่อนๆมีหูทุกใบเลยมีอีใบใหญ่นะไม่มีหู เพื่อนๆนอกนั้นมีมันเป็นต้นเดียวกันนะ นี่นอกนั้นมีหูเป็นตับนี่เนาะ อุ้ยซี่สวยเพื่อนๆอยากจะให้มันกัดข้าวจั๊วแล้วมีกระดูกซี่ชมพูจังเลยเหมือนไอ้ยักษ์อะไรนะที่ไข่ซื้อป้าอ้อยไปยักษ์ข้าว อะไรวะ อะไรข้าวเหรอห้องข้าวอ่ะเออ ถ้าไม่มีเลยนะ อันนี้ลูกไม้นะจ๊ะ ป้อยเคียนยังไงเดียลูกไม้มีหู้นะ ลูกไม้มีหู้ หนึ่งต้นอันนี้ก็อันนี้นะจะมีหัวนะจ๊ะสองร้อยยี่สิบบาท ไข่ที่มีบอลมีชื่อเบื่อแล้วสะสมลูกไม้ลูกไม้ก็ไม่ได้ขี้เล่นะจ๊ะนี่ให้ดูลูกไม้เนี่ย มันขี้เล่ตรงไหนให้ดูชัดๆนี่แล้วก็เป็นต้นที่เรามีหนึ่งเดียวด้วยแล้วนะเขาจะออกไปเรื่อยนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกลัวสวยจัดประหลัดบอก สองร้อยยี่สิบโอ๊ต อันนี้อ้าวใครที่ตามห้าอันนี้มีนามว่ายักษ์กุเปรันเพื่อนๆ <coughs> ยักษ์กุเปรันไซส์นี้ยักษ์กุเปรันไซส์นี้ กัดซี่ขนาดนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่เอ่อ กัดซี่ขนาดนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆยักษ์กุเปรัน กุเปรันกุเลปันอะไรนั่นแหละเพื่อนๆจ้านี้ใบใหญ่ทรงสวยแล้วนะจ๊ะ กุเปรันนี้ข้อที่สองร้อยแปดสิบบาท ใส่นี้เลย เพื่อนๆก็นึกดูป้าอ้อยเคยทำคลิปให้ดูให้ปะละเลี้ยงมานั่นแหละแปดเดือนเก้าเดือนยังไม่ได้ขนาดนี้เลย ซี่ก็ยังไม่ออกขนาดนี้นี่ออกซี่ให้ขนาดนี้แล้วเพราะว่าตอนแรกจะเอาต้นเล็กมาค่ายก็เออนั่นแหละเราเลี้ยงมาแล้วเราต้องเลี้ยงให้ถึงที่สุด นี่เอาต้นใหญ่ค่ายเอาต้นสวยค่ายเลี้ยงต้นไม่สวยสองร้อยแปดสิบจ้ะกุเปลัน ต่อไปอันนี้มีนาวรณพักป้าติโทเดี๋ยวก่อน รณพักเข้าไม่เห็นเมื่อนป้าอ้อยเลยโอ้เออแต่ส่งมันก็เหมือนกันแหละแต่ของป้าอ้อยใบมันเล็กไงมันคงไม่สมบูรณ์มั้ง มันไม่ได้อยู่ในตู้เนาะ อันนี้เขาก็เลี้ยงในตู้นะจ๊ะพอถึงเวลาเขาออกมานอกตู้มันเข้าป้าอ้อยแหละ <laughs> นี่ลนพักนะจ๊ะถ้าว่ามีหู้ไหมไม่มีไม่มีหู้ไม่มีหู้ครอบใบผิวเพื่อนๆอันนี้มีนามว่าลนพักป้าอ้อยก็ข้อราคาเดียวกับกุเปหลันจ้ะอันนี้ข้อที่สองร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันยักษ์ลนพัก สองร้อยแปดสิบ ใครที่ยังไม่มีก็เอาไปสะสมนี่นะจ๊ะแต่เขาว่าลงดาพักแล้วมันมีซ่องน้านะเพื่อนๆอืมป้าอ้อยก็ยังไม่ไม่เคยเห็นต้นใหญ่ๆตัวใหญ่ๆสักที อันนี้มีนามว่า อะไร อ๋ออันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเพื่อนๆผู้เฒ่าเฝ้าเรือนผู้เฒ่าเฝ้าเรือนต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทจะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนสองร้อยบาทเนาะ เอาไปเฝ้าเรือนไว้เพื่อนๆไฟไม่ไหม้บ้าน <laughs> เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่อง หนุมานหนุมานทั้งไร่ที่ป้าอ้อยมีและสะสมป้าอ้อยไม่รู้นะมีกี่ตัวไม่รู้อืมแต่ว่าเอาที่ป้าอ้อยมีก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูเนาะวันนี้เพื่อนๆก็คงได้ความรู้ไปบ้างผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนฝากเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าทุกๆคนเลยขอขอบคุณจากใจจริงๆจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะขอให้ทุกคนยังโชคดีมีความสุขสวัสดีจ๊ะ